ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ไอ้เบิกเพื่อนแท้ตลอดกาล
ตอนยังเด็กอายุสิบขวบ เพื่อนบ้านของข้าพเจ้าชื่อลุงหมา อันเป็นสมญานามที่ชาวบ้านตั้งให้ จนลืมชื่อจริงของแกไปเลย เรื่องของเรื่องเป็นเพราะลุงหมาแกรักหมาเป็นชีวิตจิตใจถึงขั้น มีรูปหมาติดไว้เต็มบ้าน โดยเฉพาะ อดีตหมาตัวโปรดของแกมีรูปติดไว้มากกว่าใครเพื่อน อันว่าหมาตัวโปรดของลุงหมาตัวใหญ่ถนัดใจ แต่ขนเกรียน จนมองเผินๆนึกว่าไม่มีขน สัญลักษณ์ของการมีขนอยู่ที่แผ่นหลังของมัน ซึ่งขนจะย้อนทางเป็นแนวยาว เรียกหมาพันธุ์นี้ว่าหมาหลังอาน ปกติมีนิสัยดุร้ายเลี้ยงให้เชื่องได้ยาก แต่ถ้าเชื่องกับใครแล้วจะจงรักภักดีชนิดยอมตายแทนได้ ครอบครัวของข้าพเจ้าก็รักหมาเช่นกัน เมื่อบ้านใกล้เรือนเคียงมีรสนิยมตรงกัน จึงรักใคร่ปองดองไปมาหาสู่กันเสมอ ไอ้เบิกหมาตัวโปรดก็รู้ใจเจ้านาย ให้การต้อนรับข้าพเจ้าอย่างดิบดี เหมือนรู้ว่าเป็นลูกหลานของเพื่อนบ้าน หลายปีต่อมาข้าพเจ้าซักถามลุงหมา ตามประสาเด็กวัยอยากรู้อยากเห็น ว่าทำไมถึงรักใคร่เอ็นดูไอ้เบิกยิ่งกว่าหมาตัวอื่น ทั้งที่มีอยู่บางตัวเป็นหมาพันธุ์จิ๋วน่ารักมาก แต่แกก็รักไม่เท่าไอ้เบิก ซึ่งหน้าตามูทู่เหมือนนักเลงโต เผอิญวันนั้นเป็นวันว่างของลุงหมาพอดี เลยเล่าประวัติไอ้เบิกให้ฟังเป็นคุ้งเป็นแคว เอ็งถามก็ดีแล้วล่ะ ข้าอยากจะบอกตั้งหลายทีแต่ไม่มีใครอยากฟัง อันที่จริงไอ้เบิก มันไม่ได้ชื่อเบิก ซึ่งเป็นชื่อเฮงซวยไม่มีความหมายอะไรหรอก เดิมทีไอ้เบิกมีชื่อว่าโรเบิร์ตที่ข้าตั้งให้ เพื่อรำลึกถึงฝรั่งนายคนแรกของมัน แต่เพื่อไม่ให้เอ็งสับสน ข้าจะเรียกมันว่าไอ้เบิกต่อไป เอ็งจะได้นึกออกว่าพูดถึงหมาตัวไหน ก่อนจะพบเจอไอ้เบิกข้าเองยังหนุ่มแน่นไว้ชะกัน เป็นลูกจ้างนายฝรั่งใจดี แกลงเรือกลไฟไปทำธุรกิจป่าไม้ที่เมืองตราด ข้าก็ติดสอยห้อยตามไปด้วย เพราะตอนนั้นถนนหนทางให้รถวิ่งยังไม่มี ใครจะไปภาคตะวันออกต้องโดยสารเรืออย่างเดียว นายฝรั่งมาทำธุรกิจที่เมืองตราดในปีนั้นแกเผอิญไปเจอลูกหมาตัวหนึ่ง ลอยน้ำมาตามลำคลองกลางป่า อายุแค่ไม่กี่เดือนแต่มีท่าทรหดสูงมาก สามารถเอาตีนผุยน้ำลอยตัวอยู่ได้ตั้งนานสองนาน นายฝรั่งเป็นคนเมตตาสัตว์ สั่งข้าให้กระโจนลงคลองเอาลูกหมาขึ้นฝั่ง ข้าคว้าหนังคอมันดึงติดมือมาได้ ก่อนที่มันจะจมหายไปใต้ก้นคลอง ลูกหมาสำรอกน้ำที่ฟาดเข้าไปพุงกลางครู่เดียว ก็ร้องงิดงิดหิวนมแม่ ยังดีที่นายฝรั่งเป็นคนรักษาสุขภาพ มีนมสดติดเรือมาด้วย ลูกหมาเลยรอดตายได้กินนมวัว โตวันโตคืนจนกินอาหารอื่นๆแทนนมได้ เหตุที่มันชื่อว่าโรเบิร์ตก็เพราะ ตอนช่วยมันขึ้นมาจากน้ำสำเร็จ ข้าเผลอตัวร้องตะโกนอย่างดีใจว่าประเสริฐแท้ แต่นายฝรั่งได้ยินเป็นภาษาฝรั่ง เลยร้องว่าโอเค โรเบิร์ต very good name ไอ้เบิร์กเลยชื่อโรเบิร์ตด้วยประการฉะนี้ ไอ้เบิร์กโตเร็วมาก เผลอประเดี๋ยวเดียวสูงใหญ่ราวกับหมาอัลเซเชียน กล้ามเนื้อเป็นมัดๆพอๆกับเสือตัวย่อมๆทีเดียว วีรกรรมครั้งแรกของมันคือการปะทะกับงูจงอางป่า ที่เลื้อยมาฉกขานายฝรั่งจนล้มทั้งยืน เอ็งก็รู้ว่างูจงอางมีพิษร้ายแรงมาก การเคลื่อนไหวยิ่งไหวเป็นกรด ข้าแทบไม่เชื่อสายตาตอนที่เห็นไอ้เบิร์กใช้ความเร็วปานจรวดไอพ่น กระโจนเข้างับก้านคอจงอางขณะที่มันกำลังแผ่แม่เบี้ย พองับติดก็ขย่ำสุดแรงเกิดจนงูจงอางคอหักพับตายคาเขี้ยว ไม่ทันได้สู้กับไอ้เบิร์กแม้แต่นิดเดียว น่าเสียดายที่นายฝรั่งโดนงูพิษฉกกัดกลางป่าลึก กว่าจะเอาตัวลงเรือ กลับสู่ตัวเมืองตราดได้ แกทนพิษที่พุ่งขึ้นสู่หัวใจไม่ไหว เสียชีวิตไปในระหว่างทาง งานธุรกิจค้าไม้เลยอลเวง เพราะมีแต่คนขายไม่มีคนซื้อ ข้าก็พลอยขาดเจ้านาย ต้องพาไอ้เบิกลงเรือกลไฟกลับเมืองหลวง เพื่อแจ้งให้บริษัทใหญ่รู้ข่าวการตายของนายฝรั่ง หลังจากนั้นก็หางานใหม่ทำไม่ย้อนไปที่เมืองตราดอีก อ้อข้าเล่าข้ามตอนสำคัญไปหน่อย ตอนเอาศพนายฝรั่งออกจากโรงพยาบาลเมืองตราด หลังจากเจ้าหน้าที่ชันสูตรพลิกศพแล้ว ลงความเห็นว่าตายเพราะพิษงูจงอางจริงๆ ไม่ใช่ฆาตกรรมอำพราง ทว่านายฝรั่ง มาเมืองตราดอย่างหัวเดียวกระเทียมลีบ ข้าเองก็ไม่รู้จักใครที่ไหนอีก พอเห็นกำแพงวัดไทยเราก็ติดต่อสัปเหร่อเอาศพนายฝรั่งใส่โลงไปตั้งสวดแบบไทยๆ และสวดแบบผีไม่มีญาติคืนเดียวเผา การเผาศพที่เมืองตราดสมัยนั้นยังใช้วิธีโบราณ คือเอาดุ้นฟืนมาสุมเป็นกองพะเนินเรียกว่าก่อกองฟอน เอาศพขึ้นไปนอนหงายบนกองฟอน เอาน้ำมันราดดุ้นฟืนพอเป็นเชื้อแล้วจุดไฟลุกพรึบทันที มีสัปเหร่อคอยยืนดูอยู่ไกลๆบวกพนักงานอำเภอและข้าไม่กี่คน ที่มาไว้อาลัยให้แก่ผู้ตาย ยังเองเป็นเด็กรุ่นใหม่เกิดมาในยุคที่เมืองไทย มีเมรุฌาปนกิจศพแล้ว ถ้าเกิดในรุ่นเดียวกับข้า ได้เห็นการเผาศพแบบโบราณเองจะหนาวเพราะมันน่ากลัวสิ้นดีทีเดียว ยิ่งศพเพิ่งตายไม่กี่วัน จะเผายากมาก เนื่องจากกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นยังยืดหดได้ เวลาโดนความร้อนเผาลนเส้นเอ็นจะหดตัว ทำให้ศพลุกขึ้นนั่งได้เองเหมือนศพคืนชีพ หรือไม่ก็ผีเหียนอาละวาดอย่างใดอย่างหนึ่ง แขนขายกได้เองหมด ถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึง เวลาเอากุ้งสดๆมาเผาบนเตาถ่าน กุ้งตัวเหยียดตรงอยู่แท้ๆสามารถงองุ้ม เป็นรูปครึ่งวงกลมได้ อย่างที่เขาชอบพูดกันว่าตัวงอเป็นกุ้งเผานั่นแหละ แต่ขณะที่ศพนายฝรั่งแสดงปฏิกิริยาน่าสยดสยองอยู่นั้น หะแรกไอ้เบิร์กยืนดูอยู่ข้างๆข้า ท่าทางอะไรนายฝรั่งมาก แต่ยังไม่ถึงขั้นกระโจนเข้ากองไฟตายตามแกไปด้วย จนกระทั่งสัปเหร่อ เอาไม้เสียบผีทิ่มพุงกะทินายฝรั่ง เปิดทางให้ตับไตใส่พุงไหลทะลักออกมาโดนไฟอย่างทั่วถึง อยู่ไม่อยู่ไอ้เบิร์กหันหน้าไปมองตรงราวป่าอย่างกระทันหัน และทำเดินหน้าถอยหลังอย่างตื่นกลัว จนข้าต้องมองตามมันอย่างแปลกใจ เพราะหมาอย่างไอ้เบิร์กใจถึง ต่อให้เสือมันก็ไม่กลัว จู่ๆมันเกิดบอดลอยอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ สัญชาตญาณระแวงภัยที่โผล่มาอย่างลึกลับ ทำให้ขนสั่นเกรียนของมันลุกสู้เป็นหนามอย่างเห็นได้ชัด ทำนองเดียวกับคนเราเวลาปอดลอยจะขนลุกสู้นั่นแหละ ข้ามองตามสายตาของมันพบว่า ห่างออกไป เจ็ดแปด เมตร ที่โคนไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มีบางอย่างทำให้มันตื่นกลัว ทั้งๆที่ตรงนั้นมีแต่อากาศหมดสักตัวก็ไม่มีให้เห็น ข้าจำเป็นต้องร้องตวาดไอ้เบิก เนื่องจาก พนักงานอำเภอ สามสี่ คน เริ่มปอดลอยตามหมาไปด้วย กำลังสะกิดแขนชวนกันกลับออกไปจากที่เผาศพ แทนที่ไอ้เบิร์กจะหายตื่นตามเสียงตวาด มันกลับทำยึกยึกยักยักตากล้าก็กลัว เมื่อข้าทำท่าจะเงื้อเท้าขึ้นเตะ มันกลับเผ่นดินกระจุยหายลับไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับไม้ใหญ่ต้นนั้น ไปแล้วไปลับไม่ย้อนกลับมาอีกเลย ข้าก็ไม่มีเวลาจะตามหา ต้องอยู่ไว้อาลัยนายฝรั่งเป็นเพื่อนกับสัปเหร่อ ซึ่งตอนนี้ ศพถูกไฟเผาจนไม่เหลือสารรูปมนุษย์ ดูเผินๆเหมือนท่อนไม้ดำมะเมื่อม ที่ติดไฟจนลุกแดงโรหน้าเสียวสยองซะไม่มี เดชะบุญที่เรื่องนี้ไม่เป็นปริศนาลึกลับดำมืดไปตลอดกาล สัปเหร่อจอมขมังเวทเริ่มว่าง พอจะหันมาบอกข้าเสียงเน่อๆเป็นสำเนียงคนตราด ไม่มีอะไรหรอกฮิ นายป่าช้าท่านมารับตัวฝรั่งไปอยู่ด้วยฮิ หมามันตาดีฮิ เห็นนายป่าช้ายืนอยู่ตรงโคลนไม้ฮิ มันจึงปอดลอยฮิ เพราะท่านน่ากลัวมากฮิ ท่านไล่ให้มันไปที่อื่นก่อนฮิ ประเดี๋ยวก็เจอเองฮิ คนระยองคนจันทร์และคนตราด จะลงท้ายประโยคด้วยคำว่าฮิเสมอ ฟังแล้วก็เป็นกันเองดี สายวันรุ่งขึ้นตอนแวะมาเก็บอัฐิคือเศษกระดูกนายฝรั่งใส่ห่อผ้าตามธรรมเนียมไทย ไอ้เบิร์กก็เดินโตเต๋โผล่ออกมาจากราวป่า สมจริงตามคำทำนายของสัปเหร่อ แต่ข้าเกิดนึกขลังเข็นก้นมัน ให้เดินไปที่โคนไม้ใหญ่ต้นนั้นอีกดูทีหรือว่านายป่าช้ายังอยู่ที่นั่นหรือเปล่า ปรากฏว่าไอ้เบิร์กขืนตัวเต็มที่ ถึงแม้จะเข็นมันจนหัวขมำไปข้างหน้า ไอ้เบิร์กก็เอาสองตีนยันพื้นดิน เหมือนรถที่เบรกจนตัวโก่ง ครั้นข้าตั้งหน้าตั้งตา จะเข็นก้นมันไปตรงนั้นให้จงได้ คราวนี้ไอ้เบิร์กทำหูตั้งเบิ่งตากว้างเหมือนเจออะไรที่น่ากลัวสุดๆแล้วกระโจนกลับหลังหันโกยอ้าวสุดฝีตีน ส่วนข้ารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงหัวเราะดังขึ้นในอากาศตรงโคนไม้ พลอยตกใจสุดขีดโกยหน้าตั้งไล่หลังไอ้เบิร์กไปติดๆนับแต่นั้นเป็นต้นมา ข้าเชื่ออย่างสนิททีเดียวว่า สายตาหมามองเห็นภูตผีปีศาจได้จริงๆ แต่ที่เหลือเชื่อก็คือหมารู้จักกลัวผีเช่นเดียวกับมนุษย์เราเหมือนกัน ข้ากลับกรุงเทพโดยเรือกลไฟพร้อมกับไอ้เบิร์กแล้ว ต้องวิ่งหางานทำอยู่พักหนึ่ง เดชะบุญที่สมัยอยู่กับนายฝรั่ง แกเคยสอนให้รู้จักการขับขี่รถเก๋ง ซ้ำยังพาไปทำใบขับขี่ให้อีกด้วย ชั่วโมงนั้นวงการแท็กซี่กำลังอยู่ในยุคเปลี่ยนแปลง จากที่เคยใช้รถออสตินกับรถยี่ห้อมอริส วิ่งรับส่งผู้โดยสาร ฝ่ายผู้โดยสารก็จะเรียกรถรับจ้างว่ามอริสบ้างรถออสตินบ้าง เป็นอันเข้าใจกันได้ว่าหมายถึงรถยนต์รับจ้างสี่ล้อ เวลาจะไปไหนก็ใช้การต่อรองราคากัน ตามความเหมาะสม แต่ตอนที่ข้ากลับจากเมืองตราด มีคำว่ารถแท็กซี่เกิดขึ้น แทนคำว่าออสตินมอริสเสียแล้ว รถทุกคันที่มีโป๊ะคำว่าแท็กซี่เป็นภาษาฝรั่งอยู่บนหลังคา ทางการให้ใช้สีเดียวกันหมด มองแต่ไกลปราดเดียวก็รู้ว่าคันไหนรถบ้านคันไหนแท็กซี่รับจ้าง ข้าเกิดและโตในเมืองหลวงรู้จักถนนหนทางดีพอสมควร เลยตัดสินใจสมัครเข้าเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ โดยมีเพื่อนคนหนึ่งช่วยค้ำประกันให้ สมัยนั้นค่าของเงินยังสูง เถ้าแก่อู่รถคิดค่าเช่าหกสิบบาทต่อหนึ่งกะ ถ้าควมสองกะคิดร้อยเดียว เติมน้ำมันเบนซินเต็มถังอีกหกสิบบาท วิ่งในเช้าจดเย็น ถ้าหาเงินได้เกินร้อยยี่สิบบาทถือเป็นกำไรเข่าพกเข่าหอ ที่แรกข้าขออาศัยชายคาบ้านเพื่อนเป็นที่หลับนอนกับไอ้เบิร์ก แต่ขับแท็กซี่ได้ไม่กี่เดือนก็พอมีเงินเช่าที่ดินคนรวย ปลูกบ้านทรงเพิงหมาแหงนเป็นที่พักอาศัย ตอนกลางวันให้ไอ้เบิร์กเฝ้าบ้าน ตกค่ำก็กินนอนด้วยกันตามภาษาเพื่อนในยามยาก ระหว่างที่ข้าออกไปหากิน ไอ้เบิร์กประกาศศักดาเป็นเจ้าพ่อประจำถนนสายที่ตัดผ่านหน้าบ้านข้า หมาตัวไหนจะเดินผ่านถนน ฝั่งที่บ้านของข้าตั้งอยู่ไม่ได้เป็นอันขาด หลังจากฟัดหมาข้างถนนที่อวดดื้อถือดี คว่ำเขาเมาไปสี่ห้าตัว หมาที่เหลือก็ยอมสู้ฮกไอ้เบิร์กแต่โดยดี ยอมให้มันเป็นเจ้าพ่ออย่างไม่มีเงื่อนไข เวลาเดินขึ้นบ้านไม่ต้องคอยหลบเลี่ยงขี่หมา ซึ่งแต่เดิมถ่ายกันระเกะระกะไปหมด พอไอ้เบิร์กช่วยจัดระเบียบให้ทุกอย่างก็ไปได้สวย แต่สวยเฉพาะริมถนนฝั่งบ้านข้าเท่านั้น อีกฝั่งหนึ่งเละตุ่มเป๊ะตามเคย วีรกรรมอีกครั้งหนึ่งของไอ้เบิร์ก ที่ข้าต้องจดจำไปจนกว่าชีวิตจะหาใหม่ นั่นคือ มีอยู่ปีหนึ่งข้าตกหลุมรักภรรยาคนที่อยู่ด้วยในปัจจุบัน ทว่าสมัยที่เธอยังสาววัยรุ่น กิตติศัพท์ความสวยเลื่องลือระบือไกล มีมดแดงแห่มาแฝงพวงมะม่วงกันหัวสลอนไปหมด ข้าเองก็เป็นหนึ่งในจำนวนมดแดงเหล่านั้นด้วย แต่ชรอยกามเทพจะแผงสอนให้เธอ เห็นหนุ่มหน้าเต้าหู้ยี้อย่างข้ากลายเป็นคนสง่างามไปได้ เลยทำตัวเป็นนางรจนาเสียงพวงมาลัยให้เจ้าเงาะหน้าเต้าหู้ยี้ แวะมาเที่ยวที่เพิงหมาแงนของข้าอยู่เป็นประจำร้อนถึงเจ้าถิ่นที่เธอเช่าบ้านอยู่ ต้องออกโรงมาประกาศตัวเป็นคู่แข่งชิงรักหักสวัสดิ์กับข้า ไอ้หมอนี่เป็นนักเลงดังพอดูมีลูกน้องบริวารเดินตามเป็นทิวแถว และด้วยพิษรักแรงหึง ไอ้หมอนั่นยกพวกมาล้อมบ้านข้า ขณะที่ข้ากำลังเลี้ยงอาหารต้อนรับสาวคนรัก เสียงร้องด่าท้าทายอย่างหยาบคายทำให้ข้าเก็บตัวอยู่ในบ้านนิ่งๆไม่ไหว ถ้าไม่ยอมสู้ตายก็อายผู้หญิง ที่เขาจะมาฝากเนื้อฝากตัวอยู่กินด้วย เลยตัดสินใจกระโจนลงจากเพิงหมาเหงียน ลุยกับไอ้นั่นด้วยหมัดลุ่นๆทั้งๆที่ตัวมันใหญ่กว่าชนิดบังกันมิด แต่ข้าถือมติเล็กโตโมโหเท่ากัน ใช้อาวุธแม่ไม้มวยไทยชกต่อยมันไม่คิดชีวิต ฝ่ายลูกน้องบริวารหกเจ็ดคน เห็นจ่าฝูงจวนจะลงไปนอนดิ้นปัดปัดอยู่รอมรอ เลยพยักหน้าชวนกัน ใช้ยุทธการหมาหมู่เจ็ดรุมหนึ่ง ฝ่ายข้าสู้ตัวต่อตัวยังรอแร่เจียนไปเจียนอยู่ ถ้าเจอแบบหนึ่งต่อเจ็ดอะไรจะไปเหลือ วินาทีเข้าด้ายเข้าเข็ม ชีวิตเหมือนแขวนอยู่เป็นเส้นด้ายไปเปื่อย โดนรุมเตะต่อยเด้งไปเด้งมาเหมือนลูกชิ้นเด้ง ไอ้เบิร์กก็กลับจากการจีบหมาตัวเมียพอดี แวบแรกที่เห็นเพื่อนคู่หูของมันคือข้า กำลังเป็นสนต้องพายุจะโค่นมีโค่นแล ไอ้เบิร์กพุ่งปราดปานจรวดนำวิถี โดยไม่ส่งเสียงเห่าสักแอะเดียว จากนั้นมันก็ทำตัวเป็นจรวด พุ่งเข้าใส่คนนั้นทีคนนี้ที ประหนึ่งพญาเสือ ที่พลัดเข้าไปอยู่กลางฝูงสมันน้อย ความเร็วซึ่งเร็วจนมองตามไม่ทัน ผนวกกับคมเขี้ยวอันทรงพลังงับรวมตรงไหน เนื้อหนังเวอะหวะตรงนั้น ไอ้เบิร์กใช้เวลาไม่กี่นาที ก็สามารถปราบนักเลงประจำถิ่นได้อย่างราบคาบ พวกมันชวนกันเผ่นแนบเลือดสาดเป็นทางยาว ขณะที่ไอ้เบิร์กไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่แผลเดียว ต่อให้เสือตัวจริงมาสำแดงเดช ยังไม่รู้ว่าจะทำได้อย่างไอ้เบิร์กหรือเปล่า วีรกรรมคราวขย่ำงูจงอางช่วยชีวิตนายฝรั่งไม่สำเร็จ แต่วีรกรรมคราวนี้ข้าตกเป็นหนี้ชีวิตไอ้เบิร์กหมาเพื่อนยาก ที่จริงวีรกรรมของมันยังมีอีกหลายสิบเรื่องแต่สำคัญน้อยกว่าที่เล่าไปแล้ว ดังนั้นหลังจากเก็บออมเงินจนปลูกบ้านหลังปัจจุบัน อยู่อาศัยแทนเพิงหมาแงน และแต่งงานอยู่กินกับสาวคนรักเรียบร้อย ข้ายกบ้านชั้นล่างให้เป็นรังรักของไอ้เบิร์กด้วยความเต็มใจ เคยถ่ายรูปมันไว้กี่รูปขนเอามาติดไว้ตามฝาบ้านเต็มไปหมด เพราะไอ้เบิร์กไม่ใช่หมาธรรมดามันเป็นทั้งเพื่อนในยามยากเป็นทั้งผู้มีบุญคุณช่วยชีวิต ต่อให้เมียจะสรรหาสุนัขพันธุ์จิ๋วมาเลี้ยงหลายตัว ไอ้เบิร์กก็ไม่เคยรังแกใครสักตัวเดียว เป็นหมาใจกว้างที่หาได้ยากมาก แต่น่าเสียดาย ที่คนใจสัตว์จากไหนก็ไม่รู้ แอบเอายาเบื่อมาผสมน้ำข้าวให้ไอ้เบิร์กเลียกิน ข้าไปขับแท็กซี่อยู่นอกบ้าน เมียก็มัวแต่วุ่นอยู่กับหมาตัวจิ๋ว กว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไอ้เบิร์กก็นอนตาค้างน้ำลายฟูมปากเสียชีวิตไปหลายชั่วโมงแล้ว ข้ากลับจากทำงานเห็นศพของมันแวบแรกถึงกับร้องไห้อย่างไม่อายใคร ทีแรกจะพาไปหาหมอให้ช่วยล้างท้อง พอจับดูก็พบว่าตัวแข็งสี่ตีนแข็งทื่อ ต่อให้เทวดาก็ช่วยไม่ไหว แต่เอาเถอะอย่างน้อยไอ้เบิร์กก็ตายอย่างสมศักดิ์ศรีความเป็นยอดหมา คนเสียอีกต้องอายมัน ที่ไม่กล้าประจันหน้ากับหมาตรงๆต้องเล่นวิธีสกปรก เอายาพิษมาเบื่อมัน การตายของไอ้เบิร์กข้าทำพิธีศพให้อย่างสมเกียรติ ขุดดินหน้าบ้านเป็นหลุมใหญ่ เอาศพไอ้เบิร์กมัดตราสังใส่โลงที่ต่อขึ้นเอง แล้วโรยศพด้วยปูนขาวป้องกันศพขึ้นอืด กลบฝังแล้วยังไปทำบุญที่วัดให้มันทุกวันพระวันโกน ชาติก่อนมันสร้างกรรมไม่ดี ทำให้ชาตินี้ต้องเกิดเป็นหมา ข้าจึงอธิษฐานขอให้อานิสงส์ผลบุญ จงเป็นปัจจัยให้ไอ้เบิร์กได้ไปสู่สุคติ หรือถ้าช่วยให้มันไปเกิดเป็นมนุษย์ได้ คงจะดีหาน้อยใหม่ นี่ปะไรล่ะคือคำตอบที่เอ็งอยากรู้ว่า ทำไมข้าถึงรักไอ้เบิร์กมากกว่าหมาพันจิ๋วตัวอื่นๆ เพราะร่างของมันเป็นหมาก็จริง แต่จิตวิญญาณของมันเป็นมนุษย์ ที่ประเสริฐกว่ามนุษย์อีกหลายคน หรือเอ็งว่าไม่จริงล่ะ เรื่องของลุงหมาและหมาเพื่อนยากที่ชื่อไอ้เบิร์ก ก็มีเพียงที่แกเล่าให้ข้าพเจ้าฟังไปนี้ คาดว่า กรรมดีที่ไอ้เบิร์กเคยสร้างสมไว้คงเป็นปัจจัยให้มันได้เกิดเป็นมนุษย์ไม่ช้าก็เร็ว